กินหญ้าเหรอ แม่มาจากไหน อย่าบอกนะ ว่าไปถอนต้นหญ้าที่หนูปลูกไว้น่ะ
ดื้อทำไมรู้อ่ะ
แม่ถอนต้นหญ้าหนู ต้องโดนลงโทษ มา ให้จุ๊บทีหนึ่ง
ไม่ได้ตั้งใจมันติดมือขึ้นมา
จุ๊บเลย ไหนดูสิ ไม่ใช่ถอนหมดแล้วเหรอ โอ้ยยิ่งมีน้อยอยู่ หนูเอาไว้กินตอนป่วยนะเนี่ย เหลืออยู่ต้นเดียวน้อยๆเนี่ย น่าสงสาร แล้วจะทำไงต่อดีล่ะเนี่ย ไม่มีหญ้าให้กินเลยตอนป่วยเนี่ย กินมะขามแทนเหรอ ไม่หรอก
ดื้อกินมะขามไปก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้หรอก ท้องเสีย แม่ต้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวพาไปหาหมอ
ไม่ไปหาหมอ
หนูกลัวหมอ ทำไงล่ะ ให้แม่ทำไง
แม่ต้องพาหนูไปเที่ยว
จ้องตาเชียว แม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว พาหนูไปวิ่งเล่นก่อน หนูถึงจะไม่ ไม่โกรธ หรือไม่ก็แม่ก็เอาหญ้ามาปลูกให้หนูใหม่
ไม่น่าไปถอนเลย จริงๆน้องหมาเวลาป่วยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปหาหมอ ก็จะกินหญ้า แบบว่าให้ตัวเองอ้วกออกมา อาการป่วยก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกินหญ้าตลอด
ไปเร็วๆ จะได้ออกไปวิ่งเล่นแล้ว ไม่งั้นหนูไม่ยกโทษให้แม่นะ
ไปไป เดี๋ยวกุญแจก่อน เตรียมตัวนะ
บอกว่าจะพาไป แต่รอนานแล้วนะ โกหกหมาหรือเปล่า
รอแป๊บหนึ่ง นั่งรอก่อน
นั่งรอนะแม่ พร้อมแล้วก็บอก